ซึ่งแม้จีนจะประกาศเป็นกลาง แต่ในทางปฏิบัติกลับสร้างสมดุลอำนาจในแบบที่จีนได้ประโยชน์สูงสุด โดยไม่จำเป็นต้องลงมือเองโดยตรง จีนเป็นกลางเชิงคำพูด แต่เลือกข้างเชิงผลประโยชน์ เป็นการดำเนินยุทธศาสตร์สมดุลแบบไม่เท่ากันของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่าทีของจีนที่หนุนกัมพูชาเต็มที่ด้านความมั่นคง ขณะเดียวกันขอเป็นกลางในปัญหาชายแดนกับไทย สะท้อนชัดว่าจีนต้องการรักษาฐานอำนาจในกัมพูชา ซึ่งเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ระดับลึก ขณะที่ไม่ต้องการให้ไทยตีความว่าเป็นการคุกคามโดยตรง สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า จีนจะดำเนินกลยุทธ์ ใช้กัมพูชาเป็นฐานยุทธศาสตร์ทางใต้ของแผ่นดินใหญ่ เช่น ฐานทัพเรือเรียม และการลงทุนในเขตเศรษฐกิจสีหนุวิลล์ซึ่งช่วยให้จีนมีจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลในอ่าวไทย โดยไม่ต้องปะทะกับไทยโดยตรง ไทยจึงตกอยู่ในสภาวะ ถูกล้อมเชิงยุทธศาสตร์โดยมิตรประเทศจีน ไม่ใช่การยึดครอง แต่คือการลดอิทธิพลของไทยในอาเซียน ผ่านการสร้างสมดุลใหม่ที่ไทยไม่อาจควบคุมได้